สวัสดีค่ะทุกคน ไอไม่สบายอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็นอน แยกตัวออกมานอนที่โซฟานะคะ ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงกว่า พี่ขุนไปที่ออฟฟิศนะคะ ก็คือ อยากจะบอกทุกคนว่าที่ทำงานอะนะ คนที่เขาป่วยอะเขาก็ หายไปจากที่ทำงานจากแผนกเยอะเลยค่ะ ไอก็ไม่คิดว่าถึงวันนี้ตัวเองก็จะติดมาด้วยนะคะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าใครเป็นคนแบบเอาเชื้อมาปล่อย แล้วก็ เชื้อไข้หวัดที่ไอเป็นเนี่ยไอก็ไม่รู้ว่ามันเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ แต่ว่า เมื่อเช้านี้นะคะ ไอให้พี่ขุนเนี่ย เอ่อออกไปรับอุปกรณ์ในการที่จะเทสโควิดมาให้นะคะ อ่าฮะ ก็นั่นแหละค่ะ ได้แยงจมูกนะคะ แยงจนแบบจามกันไปเลยล่ะทุกคน ไม่รู้แยงยังไงเลือดเลือดไหลเลยเลือดเลือดซึมออกมานะคะ แล้วก็ ที่คอนะคะ ที่ลำคอก็แย่เข้าไป จนถึงแบบผนังลำคอนะคะ เออ นั่นแหละ แล้วก็พี่ขุนก็เอาผลเนี่ยไปส่งให้นะคะ ที่อนามัยใกล้ๆบ้าน แล้วก็เขาก็ ให้ register นะคะ ลงไปในเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ก็ เขาก็จะส่งผลมาให้เรานะคะ ผลการตรวจโควิดเนี่ย ภายใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ซึ่งจากวันที่ไอ test ไปเนี่ย ไอก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ก็จะไม่ได้ออกไปไหน แต่ว่า คำแนะนำสำหรับคนที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย เขายังอนุญาตให้ ออกไปทำงานได้นะคะ ตราบใดที่ยังไม่มีอาการ แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลการ test โควิดออกมาแล้วว่าไออะ ติดโควิดนะคะ เป็นผลเป็นบวกนะคะ ผลเป็น positive พี่ขุนก็ต้องกักตัวเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้พี่ขุนก็คือเข้าออฟฟิศ ซึ่งไอก็ เอ่อ warning ไปแล้วนะคะ ก็บอกแกว่าให้ให้ระมัดระวัง เพราะว่า คือตอนนี้พี่ขุนเขาก็อาจจะ มีเชื้อหวัด คือเราไม่รู้ว่าเป็นเชื้อโควิดไหม แต่ว่าอาจจะแบบติดหวัดจากไอไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคน อืม ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็คือเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย คนเข้าห้างเยอะมากเลย แล้วเขาก็ดึงไออะไปทำงานที่ เอ่อ ที่แคชเชียร์ เพราะว่าคนที่แคชเชียร์ป่วยแบบห้าหกคนเลยอะทุกคน แบบสมมุติวันเสาร์อะเห็นหน้ากันอยู่วันอาทิตย์ก็ ก็ล่วงพลอยไปอย่างเงี้ย ก็หายไปเลยอย่างเงี้ย นะคะ แล้วไอก็แบบ ไออะเป็นเอ่อ เป็นประจำเดือนมาพอดีนะคะ เมื่อวัน วันเสาร์ตอนกลางคืนนะคะ วันอาทิตย์ไอก็ไปทำงานด้วยการที่เป็นประจำเดือนวันแรกไอก็แบบ มีอาการแบบปวดหน่วงๆแล้วก็ปวดหัว ซึ่งไออะไม่ได้คิดว่าตัวเองอะป่วย แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราเราเอ่อ เราเป็นเมนส์อะไรอย่างเงี้ยไอก็ไม่ได้ไม่ได้สังเกตตัวเองนะว่าเรามีอาการแล้วมันก็ไม่มีอาการนะทุกคนคือแบบ ไม่มีอาการเจ็บคอไม่มีแบบ คัดจมูกอะไรมันไม่มีเลย แล้วพอวันจันทร์ไอหยุดใช่ไหมคะ ก็อยู่ที่บ้านไอก็ไม่ได้ออกไปไหน โชคดีที่วันจันทร์ไอไม่ได้ออกไปไหนเลยไออยู่แต่ในบ้านนะคะ วันจันทร์ตอนเย็นนะคะ อาการก็เริ่มมาไข้ขึ้นเลยนะคะ วัดไข้ได้สามสิบแปด สามสิบแปด กว่าๆนะคะ ไม่ถึง สามสิบเก้า แล้วก็ เอ่อ เมื่อคืนไข้ขึ้นทั้งวันเลยนะคะ คืนวันจันทร์ไข้ขึ้นทั้งคืน เออ ไอก็ลุกมาแล้วก็ เอ่อ กินยาแล้วก็เช็ดตัวนะคะ เช็ดตัว เช็ดจน อาการจนตัวเราเริ่มแบบคลายความร้อนเงี้ย แล้วทุกครั้งที่ไข้ขึ้นไอก็จะหนาว อย่างตอนนี้ไข้กำลังขึ้นอยู่ ไอก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้ให้ทุกคนดู นะคะ ไอก็เลยต้องห่มผ้า แล้วแต่ว่า ในขณะเดียวกันก็คือต้องลดไข้ตัวเอง ต้องมีตัวช่วยอะค่ะ ก็ใช้ผ้าขนหนูนี่แหละนะคะ ชุบน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ อืม เอ่อ เมื่อเช้าไอวัดไข้อะได้ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด นะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ไอกินยาไปแล้วตั้งแต่กลางคืนไง พอช่วงเช้าๆไข้มันก็เริ่ม ก็เริ่มลดลงนะคะ แต่ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด ก็ยังถือว่ามีไข้อ่อน แต่ตอนนี้รู้เลยว่าไข้มันน่าจะขึ้นไป สามสิบแปด กว่าอีกแล้ว เพราะว่า เอ่อ มันตัวร้อนมากนะคะ แล้วก็ ปวดหัว ไม่รู้ว่าจะเจอแจ็คพอตกับเขาไหม แต่ก็ไม่ได้กลัวนะทุกคนนะ คือเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์ โอเค
ตัวนี้คือวัดไข้นะคะ ตอนบ่ายสองโมงกว่าๆ สามสิบแปดจุดสอง นะคะ พอดีไอ้ลุกมา ชุบน้ำ เอาผ้ามาชุบน้ำอะค่ะ อืม ไข้ก็จะประมาณนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะคะ เอเดทอนสเตดอ
อืม
วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะคะ เอ่อ ไอไม่มีไข้แล้วนะคะทุกคน คือไม่ ไม่ใช่ว่าไม่มีไข้ คือไข้มันไม่ขึ้นสูงอะค่ะ มัน มันเป็นแค่ตัวรุมๆ ไข้ต่ำๆนะคะทุกคน ก็คือ เอ่อ ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ไอตื่นมาประมาณตีสี่นะคะ ไข้ขึ้น ไอก็เลยกินยานะคะ ยาที่ไอกินเนี่ยก็คือยาอีเพรียนนะคะ อีเพรียนนะคะ
ไอกินอีเพียนไปหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็ไปเอาผ้าชุบน้ำนะคะ มาโปะหัวนะคะ เช็ดตามหูตามแก้มซอกคอ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่อะมันจะร้อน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 ไปหมดเลยนะ มันไข้มันขึ้นเนาะ แต่ก็ไม่ได้วัดไข้ แต่ก็น่าจะอยู่ราวๆสามสิบแปดตามความรู้สึกนะคะ ก็พอตื่นมาประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ เอ่อ ก็รู้สึกว่า เอ่อ ตัวเริ่มแบบไข้ลดลงนะคะ แล้วก็ไม่หนาว ไม่ปวดเนื้อปวดตัวก็เลยลุกไปอาบน้ำ แต่ตอนที่ไปอาบน้ำอ่ะ ก็ยังแบบพอเปิดน้ำ ไอไม่อาบน้ำเย็นนะคะ ไอจะอาบอาบน้ำแบบไม่ไม่อุ่นจนร้อน คือประมาณแบบว่า เอ่อ อุ่นนิดๆแค่นั้นเองค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายมันแบบช็อกเกินไปอะไรเงี้ย ตอนที่แบบเปิดฝักบัวนะคะ ฝักบัวลงมาสัมผัสกับผิวก็รู้สึกเจ็บอยู่นะคะ เจ็บแต่ว่าเจ็บน้อยลง คือแบบเหมือนอาการที่เราคลั่นเนื้อคลั่นตัวที่เราหลายคนน่ะ ถ้ารู้ภาษาอีสานเขาจะพูดว่าเจ็บคีง เจ็บคีงนะจ๊ะ เจ็บคีงก็คือเวลามันบ่สบายมันจะเจ็บคีงนะจ๊ะ ก็คือมันจะมันจะเจ็บตามผิวหนังเราเงี้ยค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็อาบน้ำเสร็จไอ้ก็มานอนพักมาดูอาการตัวเองอีกข้าวก็ไม่ค่อยอยากจะกิน แต่ก็คือก็รู้นะว่าต้องกินข้าวให้ตรงเวลาก็เลยลุกมาอุ่นแกงจืดกินตอนประมาณสิบโมงนะคะ ทานซุปร้อนๆนะคะ ก็อาหารที่ยังไงกินตอนบ่ายสองเมื่อสักครู่กินกินซุปซุปเลนทิลนะคะทำแบบใส่เครื่องเทศของสไตล์อินอินดิสอินดิสอะไรเงี้ยนะคะ กินซุปไปนะคะทุกคน ก็เมื่อเมื่อเมื่อเช้าไอลองเช็คผลนะคะที่เว็บไซต์ผลของการตรวจโควิดก็ยังไม่ออกนะคะ เมื่อสักครู่ก่อนที่ไอจะ <coughs> ทำคลิปก็ไอเข้าไปล็อกอินในเว็บไซต์นั้นอีกแล้วนะคะ ผลก็ยังไม่ออกนะคะ ก็คือนั่นแหละก็คือ สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นอย่างอย่างเร็ว เพราะตอนนี้มันก็ยังไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่ไอส่ง ส่งเอ่อเทสเข้าไปนะคะ ก็ต้องรอก่อนนะคะ ที่ไออยากจะรู้อ่ะว่าตัวเองอ่ะเอ่อติดโควิดไหม เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไอติดโควิดจริงๆนะคะ ไอก็จะต้องเอ่อนับจากวันที่ไอป่วยอ่ะนับไปเจ็ดวันนะคะ แล้วไอถึงจะทำการเทสตัวเองอีกนะคะ ไอคิดว่าเขานับที่เจ็ดวันนะคะ ที่ที่สวีเดนนะคะ หลังจากเจ็ดวันก่อนที่ไอจะไปทำงานนะคะ ไอก็ต้องตรวจโควิดอีกนะคะ ว่าไออ่ะไม่มีเชื้อเชื้อเป็นลบ นะคะ สี่หลังจากที่ตรวจแล้วอ่ะสี่สิบแปดชั่วโมงไอถึงจะไปทำงานได้อย่างเงี้ยทุกคนคือ เพราะฉะนั้นแล้วทีเนี้ยถ้าลางานเกินเจ็ดวันอ่ะมันก็จะต้องแบบไปขอใบ ใบรับรองแพทย์ด้วยอะค่ะทุกคนอืมแต่ว่ามันก็คงไม่ใช่ปัญหาถ้าถ้ามันติดโควิดจริงๆหมอเขาก็ต้อง ขอทำเอกสารให้เราอยู่แล้วนะคะแต่ตอนนี้คือก็รอนะคะ แต่ณตอนนี้ไข้มันไม่ขึ้นใช่ไหมคะมันจะเป็นแค่เราจะมีแค่มีความรู้สึกว่าไข้อ่ะมันมันจะเป็นไข้ต่ำๆไข้ต่ำๆทั้งที่ว่าไอกินยาล่าสุดตั้งแต่ตีสี่นะคะตอนนี้ที่ไอถ่ายคลิปอยู่เนี่ยคือ บ่ายสามนะคะก็มันก็ห่างกันมาแบบแบบว่าหลายชั่วโมงแล้วเนาะทุกคนก็คือตั้งแต่ตีสี่ใช่ไหมตีห้า หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามก็คือสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วอะ ถ้าไข้มันจะขึ้นมันต้องขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นไอคิดว่า <coughs> ตอนเนี้ย ตอนนี้ไข้ค่อนข้างเสถียรแล้วคือไอคิดว่าไอจะไม่มีไข้สูงอีกแล้วนะคะทุกคนคิดว่านะคะแต่ว่าตอนนี้อาการก็คือ อ่าไอมากขึ้นนะคะจากที่ว่าที่ผ่านมาก็จะไอแคกๆนิดๆหน่อยๆนะคะแต่เริ่มจากเมื่อคืนน่ะก็จะเริ่มไอนะคะคือจะเป็นแบบระคายคออ่ะทุกคนอืม ทีนี้ไอก็วันนี้ก็เลยต้องเริ่มดื่มน้ำอุ่นนะคะช่วงสองวันที่ผ่านมาไข้มันสูงไอก็จะไม่ดื่มน้ำอุ่นไอจะดื่มน้ำอุณหภูมิห้องเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยมันได้ลดอุณหภูมิในร่างกายลงนะคะก็จะดื่มน้ำที่อุณหภูมิห้องแต่วันนี้พอไข้ลดแล้วไอก็จะเริ่มมาดื่มน้ำอุ่นเพราะว่า ไอก็จะรักษาอาการแบบ ระคายคอคันๆคออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ น้ำมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม ก็โชคดีอยู่ที่ว่าน้ำมูกอ่ะมันไม่ไหลตลอดเวลามันไม่ไหลรินตลอดเวลาทุกคนมันจะมันก็จะไหลบ้างเป็นเป็นบางเวลาอย่างเงี้ยค่ะอย่างตอนเนี้ย ไอก็เพิ่งจะเช็ดน้ำมูกมันก็เพิ่งจะแห้งไปแต่บางทีพอมันจะมามันก็มาเองนะคะน้ำมูกเนี่ย เออนั่นแหละ เออทุกคนปีปีนี้ไอครบสี่รอบนะคะ ไอเกิดปีเสือใช่ไหมปีขานปีนี้คือครบสี่รอบอายุไอจะครบสี่สิบแปดนะคะนี่เลยประเดิมด้วยการเจ็บป่วยนะคะไอเริ่มเจ็บป่วยตั้งแต่เดือนธันวาเนาะเป็นเป็นหวัดเดือนต้นเดือนธันวาเป็นหวัดแต่เป็นหวัดเฉยๆไม่มีไข้หวัดอย่างเดียวเลยหวัดแบบจริงจังมากน้ำมูกไหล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 ตลอดเวลานะคะทุกคน ตอนนั้นก็คิดว่าเอออาจจะติดเชื้อไวรัสอะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยค่ะแต่มาครั้งนี้คือเป็นไข้หวัดที่เป็นไข้ด้วยนะคะเป็นไข้หวัดที่เป็นไข้แล้วเป็นไข้ทับฤดูอย่างเงี้ย อืม ก็ไอมาอัปเดตทุกคนประมาณนี้นะคะ ไอคิดว่า มัน มันมีสัญญาณที่ดีขึ้น นะคะสัญญาณที่ดีขึ้นคือไข้มัน มันสามารถควบคุมระดับ อุณหภูมิในร่างกายได้แล้วนะคะไข้ก็ไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือรักษาอาการ อาการไอแล้วก็ อาการหวัด ซึ่งทุกคนก็จะรู้ที่เคยไม่สบายอาการไอแล้วก็อาการอาการหวัดน้ำมูกไหลเนี่ยมันจะหายช้ากว่าการมีไข้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ยอมรับสภาพไปนะคะ ไอว่าจะโทรเข้าไปที่บริษัทนะคะว่าที่แผนกตอนนี้หายไปแล้วกี่คนเพราะว่า วัน วันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ไอทำงานครั้งล่าสุดนะคะ เพื่อนไอที่ไอเจอหน้าเขาเมื่อวันเสาร์อ่ะ พอถึงวันวันอาทิตย์หายไปอีกสามคนนะคะที่ทำอยู่แคชเชียร์นั่นแหละ ไอก็ ไอก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนแรกที่ที่เป็นก่อนนะคะแต่มันจะมันจะติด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 กันเป็นแผงอย่างเงี้ยเพราะว่า เอ่อเราทำงานกับคนหลักพันเนาะทุกคนลูกค้าก็เป็นพัน ลูกค้าน่าจะเข้าห้างอยู่ประมาณระดับประมาณ สี่พัน คนช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะวันละ สี่พัน ตามที่ไอประเมินตามสถานการณ์นะ แต่ว่าที่ผ่านมาสองปีเนี่ยไอไม่เคยไม่เคยป่วย ไม่ได้ติดหวัดจากลูกค้าหรืออะไร นะคะแต่ว่าถามว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบติดกันง่ายมากซึ่ง โดยหลักๆนะไอคิดว่าติดจากเพื่อนร่วมงานนี่แหละเพราะว่า เพื่อนร่วมงานถึงเราจะไม่ได้แบบยืนตัวติดกันแต่อย่าลืมว่าทุกคนใช้ออฟฟิศเดียวกันทุกคนใช้ห้องน้ำห้องเดียวกันทานข้าวในที่เดียวกันอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเวลานั่งทานข้าวก็อยู่โต๊ะร่วมกันอย่างเงี้ยมัน คือถ้าสมมุติว่า ถ้าทุกคนคาดเดาว่าพวกไออะติดโควิดใช่ไหมหรือเป็นโควิดสายพันธุ์ โอมิครอนเนี่ย <coughs> มันก็คงจะติดกันง่ายเขาบอกว่าแค่หายใจรดกันก็ติดได้แล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมคะมันติดง่ายอะไรเงี้ยอืมมันก็คงจะเป็นไปอย่างนั้นเพราะว่าอยู่ที่ทำงานน่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือล้างมือแล้วก็ใช้ ใช้เจลแอลกอฮอล์ตลอดทุกคน นะคะเราไม่ได้แบบว่าหย่อนยานในเรื่องของไฮยีนนะคะ แต่ว่ามันก็ยังติดเออนั่นแหละ อืม ไอก็มาเล่าให้ฟังแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน ถ้าผลเทสออกแล้วเดี๋ยวไอจะอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกทีหนึ่งค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆความห่วงใยจ้ะ